พัดแก้วนี้ครับวันนี้มาต่อวงจรกึ่งอัตโนมัติแบบถ่วงเวลาครับ เริ่มจาก แรงจ่ายลมขั้ว พี หนึ่งครับ มาที่จุดต่อเริ่มตัวที่หนึ่งครับ มาเข้าที่ขั้ว P ครับของวาล์วสามสองทำงานกับปุ่มกดครับ กับเรือสปริง มาที่จุดต่อเริ่มตัวที่สองครับ มาเข้าที่ขั้ว P ครับ ของวาล์วห้าสองทำงานด้วยลมครับ ออกจากจุดเริ่มตัวที่สองครับมาเข้าขั้ว B ของ ของวาล์ว หน่วงเวลา ครับผม ต่อไปมาที่ ขั้ว เมื่อกดปุ่มครับจะทำให้ P เชื่อมต่อ A แล้วห้องนะครับทำให้ A ออกมา ที่ขั้ว Y ครับของวาล์วห้าสองทำงานด้วยลมครับ ต่อไปมาที่ขั้ว A ครับ ของวาล์วห้าสองทำงานด้วยลมครับ มาจุดต่อร่วมตัวที่หนึ่งครับ มาเข้าที่ ขั้ว R ครับ ของ ของลูกกลิ้งครับผม แล้วก็มาเอาจุดต่อร่วมมาที่ขั้ว เอ หนึ่ง ของเกจวัดครับ ต่อไปมาที่ วาล์วสามสองครับขั้ว ขั้วเออขั้ว P ครับ มาที่ วาล์วหน่วงเวลา ไพลอตครับผม ต่อไปมาที่ วาล์วห้าสอง ขั้ว A ครับ มาที่ เอ สอง ของเกจวัดครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ มาที่ขั้ว B ครับของวาล์วห้าสองครับ มา มาที่ขั้ว B ของวาล์วห้าสองทำงานด้วยลมครับ มาที่ขั้ว A ครับ ของ วาล์วหน่วงเวลาครับ ต่อไปมาที่ ขั้ว A เอ สอง ของเกจวัดครับ มาเข้าที่กระบอกสูบสองทางครับ ด้านซ้ายครับ ต่อไปมาที่ ขั้ว B ครับ ของวาล์วห้าสองทำงานด้วยลมครับ มาเข้าที่ กระบอกสูบทางขวาครับ